เอาแล้วเราเห็นรูปในไอจีแล้วเราไม่ไปถามเมียว่าคนนี้เป็นใคร เราไม่พูดแบบนี้เลยเหรอครับ
ผมถามไปเขาก็บอกว่าเป็นน้องครับ
เขาก็เลี่ยงไป
ใช่ครับ
เราก็เลยเลือกที่จะไม่ไปถามเขา
ใช่ครับ
แต่เราก็สืบในทางลับๆว่าเขาเป็น ทหาร
ครับ
และเพื่อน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 ที่โรงพยาบาลของภรรยาเขาทราบไหมครับ
ทราบครับ
ทราบหมดเลย
ครับเขาก็ว่าบางทีก็มีเพื่อนๆส่งมาให้ครับว่าเนี่ย ว่าคนนี้เนี่ยไปเที่ยวด้วยกันครับ
ไปเที่ยวกัน
เพื่อนของเมียคุณเองเนี่ยส่งมาให้เนี่ยเหรอ
ครับผม
เขาสงสารคุณใช่ไหม
ครับ กลัวผมจับได้
ทุกครั้งที่เวลาเขาบอกคุณมาเนี่ยเขาจะบอกว่าเขาเองเนี่ยเฝ้าที่โรงพยาบาลหรือไปเฝ้าที่บ้านของคนป่วย
ที่โรงพยาบาลครับ
เฝ้าที่โรงพยาบาล
ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ไม่อยากให้เพื่อนรู้เดี๋ยวความจริงเดี๋ยวเขาจะรู้
เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าพอไปบอกเพื่อนบอกเนี่ยเมียฉันเนี่ยเฝ้าคนไข้อยู่ที่โรงพยาบาลใช่ไหมอ๋อไม่มีนี่ไม่มา
ครับ
เรื่องเปิดเลย
โป๊ะเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวฝั่งของตัว ภรรยาคือตัวเมียก็เลยบอกว่าอย่าไปเล่าให้เพื่อนฟัง
ครับ
อ๋อคือเมียคุณจะนิยมคนที่อายุน้อยกว่า
ครับ
อ๋อไอ้นี่23เลย
ครับก็ถือว่าเป็นน้องอ่ะพี่
เหมือนพี่น้องไหม
ก็ถือเป็นน้อง
ร่างกายมันกำยำ
ครับ
คุณผู้ชมมันกำยำผมบอกเลย หัวนี่เกรียนเลยนะ อู้แต่มันกางร่มกันได้มันจับมือกันอย่างนี้มันจะเป็นพี่น้องกันอย่างคุณถามไหม
ครับ
เนี่ยมันจับมือแบบนี้คุณถามไหมนี่พี่น้องภาษาอะไรของมึงเนี่ยถามไหม
ครับไม่ <laughs> ผมก็ตอนนั้นทะเลาะกันแล้วครับโมโหกันแล้วไม่ได้
อย่างพี่กับแก้วเนี่ยเป็นพี่น้องกันที่มานั่งจับมืออย่างเงี้ย
พี่อย่าเพิ่งครับ
เนี่ยที่มานั่งจับมือกันอย่างเงี้ยเนี่ย
เดี๋ ยว
ขออภัยเนี่ยผมที่พี่นั่งจับกันอย่างเงี้ยเนี่ยคุณผู้ชมคิดว่าผมเป็นพี่น้องผมนั่งจับอย่างนี้ได้ไหมเนี่ย
พี่เดี๋ยว
ฮะ
ครับปล่อยเถอะครับพี่ครับ
แก้ว
แม่พี่ก็
แก้ว แก้วพี่
ไม่ผมหน้าแดงเลยพี่
ไม่พี่แค่แสดง
เอาแสดงนะพี่นะ
พี่แสดงให้เห็นคือให้เห็นเหมือนกับในมือเนี่ยอ่ะคุณผู้ชมผมขออภัยอ่ะอะไรวะเนี่ย
ครับ หมายถึงว่าโมเมนต์ของการกลับมาขอโทษขอโพยไม่มีเลย
ขอโทษกับเขามากลับขอโทษผมอยู่ขอว่าขอคืนดี ครับ
ผมคุณอยากให้ทางฝั่งของ ชู้คนนี้ที่เป็นทหารเนี่ยที่เป็นสิบตรีคนนี้ถูกลงโทษทางวินัย
ครับผม
และถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ครับทางอาญาฮะ
ที่มาหน่วงเหนี่ยวกักขังคุณถูกไหม
ครับผมใช่ครับแล้วก็ค่าเสียหายด้วยครับที่ผมฟ้องหย่า ครับ
คือมันต้องแยกกันนะครับไอ้ส่วนของคำพิพากษาศาลเยาวชนปทุมเนี่ยมันก็ต้องไปตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดี
ครับ
ก็ต้องไปดำเนินการยึดทรัพย์อายัดทรัพย์สินเขา แต่ในส่วนคดีความเนี่ยเราเอาหลักฐานไปพี่แก้วคิดว่าตอนนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนคงจะ
ครับ
อยู่ระหว่างการดำเนินงานประสานกับพระธรรมนูญศาล ทหารอยู่เพื่อที่จะมาเขาเรียกว่าเวลาเราจะออกหมายจับมันต้องมีการหารือกัน
ครับ
เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นพลเรือนนะครับรูปแบบการออกหมายจับน่าจะต้องมีขั้นตอน พี่แก้วเข้าใจว่าตอนนี้พนักงานสอบสวนคงอยู่ระหว่างการออกหมายจับ ในส่วนของการหน่วงเหนี่ยวกักขังทำร้ายร่างกายคุณไอ้พวกนี้มันเป็นโทษอาญา จะเป็นทหารหรือว่าพลเรือนก็ต้องรับโทษตามประมวลกฎหมายอาญาเหมือนกันอยู่แล้วครับ คือเบื้องต้นก็ต้องดำเนินคดีโดยการที่ว่าส่งข้อมูลให้กับตำรวจ เพราะตอนนี้คดีแพ่งของคุณยุติไปแล้ว
ครับ
นะครับถ้าคุณจะไป บังคับคดีในส่วนของชายชู้ก็ไปว่ากันในส่วนของเจ้าพนักงานบังคับคดี แต่ในส่วนคดีอาญาเนี่ยเหมือนที่พี่แก้วพูดก็คือเราก็ต้องให้ตำรวจดำเนินการ ขอหลักฐานขอนู่นขอนี่มาประกอบซึ่งหลักฐานคุณมีบางส่วนแล้วมันพอที่จะออกหมายเรียกออกหมายจับได้อยู่แล้วครับ
ครับ ครับ
ซึ่งพี่แก้วว่าเรื่องนี้เราก็เดี๋ยวลองไปดำเนินการกับสน.บางพลัดดู
ครับ
ส่วนของเรื่องของ3หน่วยงานที่ไปร้องนี่พี่แก้วคิดว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเหมือนกับพี่หนุ่มพูดแหละครับ
ยืนยันใช่ไหมออกหมายเรียก2 ครั้ง
ยืนยันครับ
และทุกอย่างแล้วคุณได้ตามเรื่องอีกไหม
ตามเรื่อง2 ครั้งครับ
แล้วเขาว่าไง
ก็มี เนี่ยครับแจ้งมาฮะอันนี้ครับ
นี่คืออะไร
ที่สน.บางพลัดแจ้งกลับมาครับ
อ่ะ
มันเป็นแจ้งสถานะมั้งครับ
แก้วดูสิ
แจ้งความคืบหน้าการสอบสวนคดีอาญาครั้งที่2เรียนคุณ
ปวดหัวเลย
แล้วก็ แค่บอกว่าตอนนี้คดีอยู่ระหว่างการอะไรเฉยๆครับ
ครับ
ซึ่งรู้ตัวทางฝั่งของชายชู้ด้วยวันนั้นเพราะเขาเป็นคนที่โทรตามพวกนั้นมาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้สั่งเขาเป็นผู้สั่งการ
เขาเรียกว่าเป็นผู้ต้องหาครับ
เป็นผู้ต้องหาเลยใช่ไหมเป็นการสั่งการที่ผู้ต้องหาเลยใช่ไหม
ใช่ครับผู้ต้องหาที่ 1 ใช่ครับส่วนอีกที่เหลือเป็นตัวการร่วม
แต่ผู้ต้องหายังหลบอยู่ในสังกัดเลยนะ
ไม่แต่ว่าในหมายตำรวจมันระบุชื่อผู้ต้องหาชัดเจนเลยนะพี่ เพื่อดำเนินคดีกับสิบตรีคนนี้ในฐานความผิดร่วมกันทำร้ายร่างกาย เขาตั้งข้อหาเดียวนะครับเดี๋ยวยังไงคุณไปเพิ่มข้อหาเป็นข้อหาหน่วงเหนี่ยวกักขังเข้าไปด้วย
ครับ